ทุกครั้งที่ความสัมพันธ์เราจะลึกขึ้นและดีขึ้นทุกครั้งเนี่ยมันผ่านปัญหาและวิกฤตทั้งนั้น มันไม่มีความสบายที่ทำให้ความสัมพันธ์มันลึกซึ้งขึ้นนะ ถ้าให้เรามองมุมนี้แล้วยิ่งเมื่อเราผ่านมันไปได้นะครับเราจะหันกลับมาเราจะยิ่งรู้สึกว่า ความรักกับความสัมพันธ์นี่มันแข็งแกร่งขึ้น
คลิปที่แล้วเราได้เห็นคุณน้อย ต่อสู้เผชิญกับวิกฤตการเป็นโรคมะเร็ง แต่คลิปวิดีโอนี้ เรามาดูชีวิตคู่ครอบครัวว่าเขาร่วมมือกันต่อสู้ไปอย่างไรไปรับชมกันครับ
ตอนแต่งงานใหม่ๆช่วงแรกๆเนี่ยกับวันนี้นิยามมันไม่เหมือนกัน คู่ชีวิตเมื่อก่อนเราเน้น อะไรนะความโรแมนติกใช่ไหม ความเข้ากันได้ สร้างสายสัมพันธ์กันพอมันเริ่มเข้าสู่ โหมดของการเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยแล้วก็ยิ่งมาเจออุปสรรคเจอปัญหาเนี่ย นิยามความรักของคู่ชีวิตมันก็มีการเติบโตแล้วก็เปลี่ยนแปลงเราเห็น ค่านิยมอะไรเราเห็นว่าพระเจ้าอยากให้เราสองคนเนี่ย ไม่ใช่แค่รักกันเท่านั้นใช่ไหมไม่ใช่แค่การมีลูกด้วยกัน แต่พระเจ้าจะใช้เราในการที่เราจะเติมเต็มแผนการของพระเจ้าอย่างไง
สองคนที่ตัดสินใจ make decision ตัดสินใจที่จะมีเป้าหมายในชีวิตเหมือนกัน แล้วก็แชร์เป้าหมายนั้นด้วยกัน แม้ว่า จะต้องผ่านทุกข์หรือสุข หรือเจ็บป่วย หรือความยากจน
ตอนที่น้อยเป็นมะเร็งเนี่ย ถามว่าช็อกก็ช็อกนะแล้วที่สำคัญคือต้องพยายาม รักษาบรรยากาศในบ้าน ให้มันไม่เครียด ให้มันสนุกเหมือนเดิมพยายามเช็คความรู้สึกของลูกตลอดเวลานะครับขณะเดียวกันก็ support ทางจิตใจเนาะกับภรรยาเนี่ยนะครับคือเราไม่มีทางเข้าใจความเจ็บปวดเขาฮะ แต่ทำได้ก็คง การฟังเนาะ การให้กำลังใจมันมีความซึมอยู่ข้างในนะ แต่มันแสดงออกไม่ได้ เวลาอยู่กับคนอื่นอยู่กับลูกก็ต้องยิ้มนะฮะต้อง เหมือนปกติแต่รู้ว่าข้างในใจก็ไม่ปกติเท่าไหร่หรอกสิ่งเดียวที่พี่ฐานคือขอให้น้อยรอด เท่านั้นเลยนะฮะ
ถ้าพูดถึงวิกฤตที่เกิดขึ้นแม้แต่กับ คนคนเดียว คนคนนั้นก็จะเติบโตขึ้น แต่นี้เมื่อวิกฤตมันเกิดขึ้นกับเราแล้วมันกระทบกับอีกคนหนึ่งแน่นอนความสัมพันธ์เราอะ มันดีขึ้นแน่นแฟ้นมากขึ้นมันเข้าใจกันมากขึ้นขอบคุณพระเจ้าที่มีเขาอยู่นะ แล้วขอบคุณพระเจ้าที่ เขาไม่ทิ้งเราไปในตอนที่เรา ไม่อยากจะใช้คำว่าน่าเกลียดดูไม่สวยเหมือนเดิม <laughs> อาจจะ ไม่สวยเลยอะคือเวลาเราอยู่บ้านเราแบบโล้นเป็นโล้นซ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันทำให้เห็นว่าเขารักเราที่ภายในจริงๆที่เป็นตัวเราจริงๆ
ก็หัวโล้นถูกไหม อ่าฮะ ความรักเนี่ย มันจะไม่หนักแน่นและมันจะไม่ลึกซึ้งขึ้นถ้ามันไม่ผ่านอะไร ที่เป็นวิกฤตด้วยกัน คือมันเป็นเรื่องเดียวที่มันจะพิสูจน์ ความสัมพันธ์แล้วก็พิสูจน์ความแข็งแรงของสายสัมพันธ์ของคนคู่นั้น
ใช่
นั่นก็เลยหนุนใจ อยากให้คู่ชีวิตที่กำลังเผชิญปัญหาอยู่ อาจจะเป็นปัญหาสุขภาพใช่ไหมหรือบางทีเป็นปัญหาความสัมพันธ์กันเอง แต่รู้เลยว่า แล้วพระเจ้าก็มีวิธีการในการเชฟหรือพยายามดัดเราบางทีปัญหาที่เข้ามาในชีวิตเพื่อจะดัดแปลงอะไรเราบางอย่างให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น เป็นสามีที่ดีขึ้นเป็นพ่อที่ดีขึ้นเป็นแม่ที่ดีขึ้น พระเจ้าใช้สิ่งเหล่านี้นะครับแต่ว่าให้เรามองภาพกว้างขึ้น อย่ามองแค่ตัวปัญหาทุกครั้งที่ความสัมพันธ์เราจะลึกขึ้นและดีขึ้นทุกครั้งเนี่ยมันผ่านปัญหาและวิกฤตทั้งนั้น มันไม่มีความสบายที่ทำให้ความสัมพันธ์มันลึกซึ้งขึ้นนะ ถ้าให้เรามองมุมนี้แล้วยิ่งเมื่อเราผ่านมันไปได้นะครับเราจะหันกลับมาเราจะยิ่งรู้สึกว่า ความรักกับความสัมพันธ์เนี่ยมันแข็งแกร่งขึ้น
เราคิดว่าแต่ละคนบุคคลของเราไม่ว่าจะเป็นพี่เดียไม่ว่าจะเป็นน้อยเนี่ยเราต้องมีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางในชีวิตของเราก่อนพระเจ้าต้องการที่จะมีความสัมพันธ์กับเราก่อน ก่อนที่จะมีความสัมพันธ์ระหว่างสามีและภรรยาเหมือนคู่ชีวิตเพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยสำคัญมากที่เขาจะต้องมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระเจ้า ก่อนที่จะมีความสัมพันธ์โดยที่มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางในคู่ชีวิตของเขา
เราไม่มีแหล่งความรักพอ เราไม่มีแหล่งของ คุณค่าพอเราทำเองไม่ได้ฮะอันนี้จริงๆนะ ในส่วนตัวเรารู้แล้วพระเจ้าเป็นศูนย์กลางจริงๆอ่ะถึงจะทำให้ชีวิตคู่เราไปได้ แล้วอย่างที่บอกนะครับว่าพอเรายิ่งเราเห็นเป้าเราเห็นว่าพระเจ้าอยากจะใช้ครอบครัวเราทำอะไรเนี่ย หรือ การเติมเต็มของพระเจ้าในครอบครัวเราคืออะไรเนี่ยปัญหาตรงหน้ามันเล็ก แล้วเราวางมันได้ เพราะเรารู้ว่า มันเป็นแค่กระบวนการ
มันไม่ใช่สิ่งที่เราเห็นเขาตอนที่ วันที่เราแต่งงาน มันเป็นวันนี้ที่มันเกิดการขัดเกลากันซึ่งกันและกัน แล้วขอบคุณพี่เดียมากๆในการที่พี่เดียยอม ในการที่จะเรียนรู้และปรับตัว เข้าหากันและกันเพราะฉะนั้นไม่ได้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคนที่แต่งงานกันวันนั้นนะแต่ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคน
โอ้โห
วันนี้ ที่นั่งอยู่ตรงนี้ และเขาเป็นแบบนี้และเขาเติบโตกับพระเจ้าแบบนี้คำมั่นสัญญาที่เขาให้ไว้ตอนที่แต่งงานเนี่ยมันเป็นจริงในชีวิตของเขาและเกิดผลจริงๆในชีวิตของเรา
กระบวนการที่พระเจ้าขัดเกลาเราดีที่สุดคือคู่ชีวิต คนอื่นทำไม่ได้ แล้วเมื่อไหร่ที่เรายอมให้พระเจ้าขัดเกลาเราผ่านคู่ชีวิตเนี่ย เราจะเป็นคนที่ดีขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆความสำเร็จ ของประธาน วันนี้ที่ผมรู้สึกตัวเองอยู่ในจุดที่แบบมีความสุขกับพระเจ้ากับชีวิตกับงานกับครอบครัว ก็ต้องมาจากภรรยาที่ผมได้ทำในสิ่งที่พระเจ้าให้ผมได้ทำได้อยู่กับคนที่ผมพระเจ้าให้อยู่ด้วย แล้วได้ impact ชีวิตคนหลากหลายเนี่ย มันเป็นจุดที่ดีที่สุดในชีวิตของผมเลยผมเองไม่เชื่อว่าผมจะมาถึงจุดนี้ได้ถ้าไม่มีเขา
ผมเข้าใจเลยครับ เพราะผมเองก็มีชีวิตคู่ มีชีวิตครอบครัว วันนี้สามีของคุณน้อย เผชิญทั้งความสุขและความทุกข์ร่วมไปกับคุณน้อย ผมเชื่อในฐานะสามีนะครับ อาจจะไม่ได้เจ็บป่วยทางกาย แต่เจ็บป่วยทางใจแน่นอนเมื่อเห็นภรรยาเป็นโรคมะเร็ง แต่พระเจ้าเป็นศูนย์กลางและเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนี้ ผมเชื่อว่าครอบครัวนี้จะเป็นพระพรต่อท่านผู้ชมอย่างมากครับ ถ้าใครกำลังเผชิญความยากลำบากในชีวิตคู่ขณะนี้ อธิษฐานตามผมครับ ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงอวยพรแก่ชีวิตคู่ ชีวิตครอบครัวทุกๆคน ขอพระองค์ทรงเป็นกำลังกายกำลังใจและทรงนำทุกครอบครัวให้ผ่านพ้นอุปสรรคในชีวิตคู่ไปได้ อธิษฐานทูลขอสิ่งนี้ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ถ้าใครต้องการคำปรึกษาหรือต้องการคำอธิษฐาน สามารถ inbox มาได้ที่เพจ CBN Thailand และถ้าใครมีเรื่องราวสามารถแชร์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เรื่องความรักของพระเจ้า